สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักในหน้าช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังกลับมาเจอกันกับเบนซ์เทพบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ FC ที่น่ารักกันเหมือนเช่นเคย ก่อนที่เราจะมารับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆกับเบนซ์เทพบอลแบบนี้ ก็ฝากพี่ๆ FC กันไว้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดแชร์และกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย จะได้ทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ FC แบบนี้ และที่สำคัญเลยนะครับไม่อยากให้พี่ FC ในหน้าช่องพลาดท่านใดที่ยังไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับส่วนท่านใดที่อยู่ในหมู่บ้านเบนก็แสดงความดีอกดีใจกันด้วยกับแนวทางที่วางไว้ให้ทุกวันสดชื่นทุกวันแบบนี้นะครับอยากให้พี่ๆ FC ในหน้าบ้านหรือหน้าช่องแบบนี้อยากให้เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะครับง่ายนิดเดียวเลยแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับที่ @bz911 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเบนซ์การันตีความสดชื่นแน่นอน signature ในกลุ่มอย่างสายบอลไลท์สายบอลสดอย่างนี้นะครับหรือสายมุมสดอย่างนี้คิดถึงมุมคิดถึงเบนซ์เทพบอลกันอย่างแน่นอนนะครับการันตีได้เลยว่านี่คือหมู่บ้านนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ก็ว่าได้วันนี้นะครับแนวทางวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลบทความดีๆนะครับก็จะนำมาเสิร์ฟพี่ๆเหมือนเช่นเคย3คู่ที่น่าเชียร์วันนี้จะมองที่บอลนอกกระแสทั้งหมดเลยนะครับในวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 ไม่รอช้ามองที่คู่แรกกันก่อนเลยคู่แรกเบนขอมองที่ลีกสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับคิกออฟเวลา 01:30 น.จะเป็นทางบาเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีเวอร์ดอนคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างบาเซิลนะครับเปิดมาคือต้องเปิดบ้านชนะแล้วทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆทำ1ประตูยกหยวนกันไปทำ2ประตูบาเซิลวันนี้เฮเต็มๆถ้าเรามองจากชื่อชั้นของทีมแล้วบาเซิลค่อนข้างที่จะมีชื่อชั้นทีมที่ดีกว่าคุณภาพทีมที่ดีกว่าแต่ณปัจจุบันนี้นะครับถ้าเรามองกันจริงๆจากผลงานและฟอร์มการเล่นไม่ว่าจะเป็นทางบาเซิลแล้วก็อีเวอร์ดอนนะครับคุณภาพทีมตอนนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่ถ้ามองจาก head to head เลยเป็นทางบาเซิลที่ดูดีกว่านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับในบ้านอีเวอร์ดอนบาเซิลบุกไปชนะมา0-2 ผลงานบาเซิล5เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะมา2เกมและก็เสมอไป3เกมส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างอีเวอร์ดอนผลงานอยู่ในระดับที่โอเค นะครับไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้ย่ำแย่ เพราะ 5 เกมหลังสุดอีเวอร์ดอนชนะไป 3 เกม และก็แพ้ไป 2 เกม แต่ผลงานชนะ 3 เกมคือการเล่นในบ้านอย่างเดียวนะครับส่วนการออกไปเป็นเกมเยือนอีเวอร์ดอนทำได้ไม่ดีเลยแพ้รวดมาทั้ง 2 เกมใน 5 เกมที่ผ่านมา ถ้ามองดูจากชื่อชั้นวันนี้บาเซิลดูดีกว่า คุณภาพบาเซิลดูเหลื่อมกว่านิดนึงรวมไปถึงกระแสที่เปิดมา แล้วเล่นในบ้านเล่นในรังเหย้าตัวเองด้วย คู่แรกเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างบาเซิลจะเปิดบ้านเบียดชนะทางอีเวอร์ดอนได้เป็นอย่างน้อย แนะนำเลือกเชียร์ที่บาเซิลเป็นคู่แรกที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ มองกันต่อในคู่ที่ 2 นี่น่าเชียร์วันนี้เบนขอขยับไปที่อีกหนึ่งลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับคิกออฟเวลา 2:15 นาทีระหว่างเบดาบิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนต์จานาน คู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบดาบิกเป็นต่อเล็กน้อยนะครับมามองถึง head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับในฤดูกาลก่อนนะครับผมในบ้านเบดาบิกเปิดบ้านแพ้ให้กับเซนต์จันนานมา0-2 ส่วนในบ้านเซนต์จันนานนะครับเซนต์จันนานเปิดบ้านแพ้เบดาบิก0-2 เหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆเลยถ้ามองจากฤดูกาลก่อน เป็นบอลนอกบ้านที่ดูดีกว่านะครับแต่ว่าเริ่มฤดูกาลมาเพิ่งเปิดฤดูกาลมาได้แค่ 6 นัดเท่านั้น มาดูผลงานเจ้าบ้านอย่างเบดาบิกกันนะครับต้นฤดูกาล 6 เกมหลังสุดนะครับที่เปิดฤดูกาลมาเป็นการชนะ 4 เกมแล้วแพ้ 2 เกมตอนนี้หลังรองจ่าฝูง ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซนจันนานนะครับในการเปิดฤดูกาลมา 6 เกมหลังนะครับเป็นการชนะมา 3 เกมเสมอ 1 เกม และแพ้ไป 2 เกม ถ้าเราเทียบดูกันจริง ๆ แล้วในการเสริมทัพของเบดาบิกค่อนข้างที่จะดูดี เพราะว่ามีการเสริมทัพตัวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพในแนวรุก รวมไปถึงคุณภาพในแนวรับกับวันนี้โจทย์เปิดมาค่อนข้างที่จะดูแปลก เพราะโจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบดาบิกเปิดมาเป็นต่อเล็กน้อย แต่ในกระแสที่น่าสนใจวันนี้เบนแนะนำนะครับให้มองที่โอเวอร์เต็มเวลา การันตีทำประตูรวมกันมี 3 ประตูอย่างแน่นอน ด้วยผลงานของเซนจันนานและก็เบดาบิกนะครับคุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงทั้ง 2 ทีมเลยนะครับในกระแสที่น่าสนใจวันนี้รักพี่เสียดายน้องไม่ขอเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แนะนำให้มองที่โอเวอร์เต็มเวลา การันตีทำประตูรวมกันมี 3 ประตูครับพี่ๆ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ที่น่าเชียร์วันนี้ขอขยับไปที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับวันนี้มีอยู่ 1 คู่ด้วยกัน ระหว่างเจ้าบ้านอย่างอาร์ฮุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนคู่นี้โจทย์เปิดมาให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเปิดมาค่อนข้างที่จะดูสูงเกินไปหน่อยเหมือนกันนะครับเพราะโจทย์เปิดมาคือต้องทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆทำยังไงก็ได้วันนี้โคเปนเฮเกนทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปเฮเต็มๆอย่างแน่นอน ถ้าเราดูจากชื่อชั้นของทีมแล้วนะครับมองเผินๆได้ยินผ่านหูแบบนี้ก็เป็นทางโคเปนเฮเกนที่ดูดีกว่า กับโจทย์วันนี้เปิดมาก็ถือว่ามองสูงเกินไปหน่อย head to head ที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดเจอกันในบ้านโคเปนเฮเก้นโคเปนเฮเก้นชนะฮาฮุตมา3-2 ผลงานเจ้าบ้านอย่างฮาฮุตนะครับผลงานช่วงที่ผ่านมาไม่ดีเอาเลย5เกมหลังสุดแพ้รวดมาทั้ง5เกมเลยแล้วต้องมาเจอกับโคเปนเฮเก้นวันนี้เป็นงานยากเลยก็ว่าได้นะครับกับผลงานของโคเปนเฮเก้น5เกมหลังสุดเป็นการชนะ4เกมแล้วแพ้1เกมเกมที่แพ้คือนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับมิดทิแลนด์มา1-2 คู่นี้เอาจริงๆเบนก็ไม่อยากให้คิดเยอะไม่อยากให้คิดหนักหรอกครับยังไงก็ต้องมองโคเปนเฮเก้นเพราะด้วยคุณภาพนักเตะด้วยชื่อชั้นของทีมแล้วนะครับโคเปนเฮเก้นกระแสดีกว่า1ตุงเบนมองว่าโคเปนเฮเก้นวันนี้มีให้เห็นแน่นอนรอตุงที่2ตุงที่3ได้เลยนี่คือ3คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านคู่แรกเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่บาเซิลคู่ที่2เบนแนะนำให้มองที่โอเวอร์แต่เวลาระหว่างเบดาบิกเปิดบ้านเจอกับทางเซนจานานและปิดท้ายสวยๆที่น่าเชียร์เป็นคู่ที่3แนะนำให้มองที่โคเปนเฮเกนได้เลยนะครับพี่ๆส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องแบบนี้อยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้ากล้องแบบนี้อยากให้พี่ FC ทุกท่านเปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลถ้าได้รู้จักกันจริงๆแล้วเดี๋ยวจะรักกันเองคิดถึงมุมคิดถึงเบนเทพบอลกันอย่างแน่นอนนะครับสายบอลสดบอลไลฟ์ไม่อยากให้พลาดแนวทางดีๆในหมู่บ้าน add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าด้วยหรืออีกหนึ่งช่องทางดูได้ที่ใต้คอมเมนต์สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับดูบอลด้วยความสนุกขอให้เป็นวันที่ดีของพวกเราโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว